สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน มื้อนี้สุระชัย ชาแนล มาพบมาพ้อกับพี่กับน้องอีกเทื่อหนึ่งแล้วครับ คิดฮอดคิดถึงก็จั่งค่อยได้มาเว้ามาคุย ปกติแล้วก็บ่ค่อยว่างครับ เพราะว่าตอนนี้มันอยู่ในช่วงปิดเทอม มีลูกมีหลานมาซอยขายของ แต่ว่าเจ้าของก็ได้กำกับอยู่ ก็เลยแบบว่าบ่ค่อยว่างได้มาเว้ามาคุยกับพี่กับน้อง เป็นจั่งใดน้อพี่น้อง ปีนี้อากาศมันคือฮ้อนคักแท้ ปีนี้มันผิดสังเกตครับ ฮ้อน ฮ้อนคักฮ้อนแน่ สิเว้าว่าฮ้อนปานนรกก็บ่กล้าเว้า เพราะว่าบ่เคยไป บ่เคยไปก็เลยบ่กล้าเว้า บ่กล้าเปรียบเทียบ แต่ว่ายอมรับเลยว่า ปีนี้นะ ขับรถส่งแก๊สให้ลูกค้าน่ะ ปีนี้ฮ้อนแดด ฮ้อนคักฮ้อนแน่อีหลีพี่น้อง ฮ้อนจนผมย้านแหม ปกตินี่ผมบ่เคยย้านเด้แดดอะ ผมบ่ใส่หมวก บ่ใส่เสื้อแขนยาว ไปส่งลูกค้าผมก็ขี่ไปขี่มา ผมก็ว่า เออ ปีนี้ฮ้อนคักอีหลี ผมบ่เคยย้านแดด แต่ปีนี้ผมเริ่มย้านแล้วพี่น้อง เราสังเกตเบิ่งก่อนที่สิฮอดมื้อผมมาเว้าเนี่ย สองมื้อมานี่ โอ้ เมื่อยแดดพี่น้อง ลูกสาวที่ออกไปซอยก็ พ่อ อาการไม่ดีว่าซั่น อาการไม่ดีซั่น มีไอมีจาม ก็เลยว่า โอ้ ไข้แดดกัน ผู้ใดก็ได้ ฝั่งตรงข้ามก็ ผู้ที่ลาวเคยเว้าเคยจาเว้านัวหัวม่วน ลาวก็เงียบ ก็เลยข้ามไปถามว่า เอ้า เป็นหยังยาย คือบ่ใค่ปากใค่เว้า ลาวก็ว่า โอ้ย ข้อยฮ้อนแดด พ่อใหญ่เอ้ย ข้อยปากข้อยเว้าบ่ออก ข้อยเลยอยู่เงียบๆ ว่าซั่น คือคักคือแน่แท้พี่น้อง ปีนี้แดด จั่งซั้นล่ะ ดูแลเจ้าของเด้อ อย่าสิฟ้าไปคักหลาย แต่ว่าผมก็ดีใจอยู่ เพราะว่าปีนี้เป็นปีที่สองที่ว่าประเทศไทยแดดคักๆ นะพี่น้อง ปีกายนี่เป็นข่าวเนาะ เดี๋ยวก็น็อกแดด เดี๋ยวก็ตายแดด จนผมว่า เฮ้ย ปกติประเทศไทยนะ มีแต่หนาวตาย หนาวแล้วก็พากินเหล้า กินเหล้าแล้วก็เมานอนหลับลืมห่มผ้าแล้วก็ไหลตายไปเลยนะพี่น้อง ตายไปเลย ตายหนาวไปเลยนะ แต่ว่าปีที่แล้วอะ ตายฮ้อนพี่น้อง โอ้ย พากันเป็นข่าวเป็นข่าว ผู้นั้นก็น็อกแดด ผู้นี้ก็ตายแดด จั่งซั้นจั่งซี้ ย่างอยู่ก็ล้ม ขายของอยู่ก็ล้มไป เฮ็ดงานเฮ็ดการอยู่ก็พากันล้ม ล้มลงแล้วก็เบิดเลยนะพี่น้อง ย้อนแดด แต่ปีนี้ฮ้อนคัก ฮ้อนกว่าปีกายนี่ แต่ว่าข่าวเรื่องที่ว่าคนเสียชีวิตจากความฮ้อนน่ะ มีหน่อยพี่น้อง เพราะว่าคล้ายกับว่าคนไทยก็มีการปรับตัวแล้วว่า ถ้ามันฮ้อนหลายคือเก่าสิอยู่จั่งใด จั่งสิบ่ตายแดด ก็ดีใจนำอยู่ว่า โอ้ ฮ้อนคักปานนี้ แต่ข่าวเรื่องการเสียชีวิตจากแดดเนี่ย บ่ค่อยมีเท่าใด ผมก็เบิ่งข่าวอยู่คุมื้ออยู่ ก็บ่ค่อยเท่าใดพี่น้อง ก็นั่นล่ะ ก็ดีใจนำอยู่ว่าพวกเฮารู้จักป้องกันเจ้าของ จั่งซั้นล่ะ มื้อนี้ก็เว้าสัพเพเหระไปเนาะพี่น้องเนาะ เว้าในเรื่องสถานการณ์ปัจจุบันว่า บ้านเฮามันฮ้อนคักอีหลีพี่น้อง ฮ้อนคักฮ้อนแน่ ระวังเด้อ บอกผู้อื่นแล้วก็บอกเจ้าของนำล่ะ สุรชัยก็ย้านเอาเด้ คุมื้อนี้ก็ได้แดดน่ะ หลบ ลูกค้าโทรมาสั่งแก๊ส พี่สั่งแก๊สหน่อย ตอนนี้เลยได้ไหม น้อง โอ้ย แดดจัดมาก ขอสักนิดนึงให้แดดอ่อนแล้วค่อยไป ซั่น ถ่าจนค่ำก็บ่อ่อนจักเทื่อ สุดท้ายก็ได้ผ่าแดดไปแล้วพี่น้อง 6 โมงแม่จั่งเบิดแดด 5 โมงนี่ก็ยังเปรี้ยงอยู่ ส่องใส่หน้าผากนี่ โอ้ย ขี่ม้าโดนจังๆ นี่ เสร็จเลยล่ะ จั่งซั้นล่ะพี่น้อง ป้องกันเจ้าของ เซฟเจ้าของเด้อ ผมก็สิได้เซฟเจ้าของคือกันล่ะ บ่ไหว สู้บ่ไหวพี่น้อง หรือว่าอายุเฮาหลายขึ้น วันที่ 9 เมษาที่ผ่านมาว่าหั่นน่ะ เพิ่งวันเกิดครับพี่น้อง คล้ายวันเกิดก็ ปีนี้ก็ขึ้นมาเป็น 57 ปีแล้วพี่น้อง ผม 57 แล้วปีนี้ 57 ย่างแล้วพี่น้อง ก็บ่แม่นธรรมดานะ ระดับ 57 <laughs> ถ้าบุญบ่หลายก็บ่ฮอดปานนี้ล่ะ รุ่นเดียวกันนี่ก็ล่วงไปหลายหมากแล้ว จั่งซั้นล่ะ หมู่รุ่นเดียวกันนี่ก็ไปหลายคนแล้วเด้พี่น้อง <laughs> ซุมเกิด พ.ศ. เดียวกันเนี่ย เรียนหนังสือมานำกันนี่ก็ไปแล้ว ผมก็ปีนี้ก็ 57 แล้วพี่น้อง คิดฮอดคิดถึงพี่น้องก็เลยมาเว้ามาหา เป็นจั่งใดค้าขาย เว้าตามประสาพ่อค้าของชำร้านน้อยๆ เนาะพี่น้อง โอ้ย จะแม่นม่วนหลาย มันก็ตั้งแต่ปีใหม่มาก็คือผมว่าล่ะ ในคลิปเก่าที่ผมเว้าว่าปีใหม่ตรุษจีนดีเบิดพี่น้อง ได้เป้ามาตลอด จนได้ขยับเป้าขึ้น มีนาก็ได้อยู่พี่น้อง มีนาก็ได้อยู่ เมษานี่ทรงอ่อนพี่น้อง ทรงอ่อนลงมาอยู่ ขาดเป้าอยู่ มื้อนี้ก็วันที่ 26 27 แล้วก็ขาดเป้าอยู่ ก็เลยมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟัง เป็นจั่งใดผู้ค้าผู้ขาย ดีบ่ หลักการค้าบ่มีหยังหลายพี่น้อง ซื้อมาขายไป บวกกำไรนิดหน่อย ลูกค้าเก่าอย่าให้หาย ลูกค้าใหม่พยายามหาให้ได้พี่น้อง ได้มื้อละคนสองคนเป็นหน้าใหม่เข้าร้านเฮานะ เทคแคร์ให้ดี ต้อนรับให้ดี ของอันใดเพิ่นมาถามหาบ่มีก็รับปากไว้ มื้อใหม่ก็หามาพี่น้อง ในร้านเฮามันก็ของมันก็สิหลายขึ้น อันนี้เฮาบ่แม่นร้านค้าส่งเนาะ เฮาประสาว่าเปิดบ้านอยู่ บ้านอยู่เฮือนเจ้าของ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเจ้าของ เว้าในกลุ่มที่ว่าหมู่พวกหรือว่าผู้ที่เบิ่งคลิปผมน่ะ อยู่ในกลุ่มนี้พี่น้อง ทำมาค้าขายเป็นร้านขายปลีก ร้านย่อยอะพี่น้อง จั่งซั้นล่ะ นี่แหละชุดประจำตำแหน่งนะพี่น้อง <laughs> ชุดเอี่ยมเนี่ยประจำตำแหน่งค้าขายอยู่คู่มื้อก็ได้ ก็เลยมาเว้ากับพี่กับน้องฟัง ก็เป็นจั่งบุญอยู่ดอกพี่น้อง ก็ไปรอดอยู่ มีรายจ่ายสูงก็ไปรอดอยู่ บ่ได้ว่าได้ติดได้ขัดดอก ถูไถไปก็โอเคอยู่ ลูกก็ปิดเทอมก็ได้ซอย หลานก็ไปปิดเทอมก็ได้ซอยพี่น้อง จั่งซั้นล่ะ เฮามีเวียกมีงานหยังที่ว่าเฮาเป็น คือเฮาทุกอาชีพล่ะ ตอนเนี้ยสิเห็นเด็กน้อยมานำพ่อนำแม่มาขายของ มาขายของนำพ่อกับแม่ จั่งรถขายไข่เอามาส่งร้านผมเนี่ย เพิ่นก็มีลูกชาย ม.1 ม.2 เป็นคนเอาลงมาจั่งซั้นล่ะพี่น้อง เขาเจ้าพากันจับลูกจับหลานเฮ็ดงานเบิด ผมก็คือกัน จับลูกจับหลานเฮ็ดงานเบิดพี่น้อง ผมจั่งได้มาเว้ากับพี่กับน้องนี่ล่ะ เป็นจั่งใด สำบายดีคู่คนตั๊ว ค่าไฟล่ะเป็นจั่งใดพี่น้อง ค่าไฟอะ โอ้ มันคือโพดคือโพแท้ เวลานอนก็แยกห้องกันนอน พ่อก็ห้องหนึ่ง ลูกก็ห้องหนึ่ง เปิดแอร์ทั้งสองคน ยามมื้อเช้าก็เปิดตู้แช่ ตี 5 ฮอด 9 โมงก็ 4 ชั่วโมงพี่น้อง แล้วก็ยามมื้อแลงก็บ่าย 3 ฮอด 2 ทุ่ม โอ้ ค่าไฟเดือนนี้พี่น้องเอ้ย ของผมเนี่ย 5,000 กว่าบาท ใกล้จะขึ้นไปฮอดเรทเก่าแล้ว เรทเก่าตั้งแต่กี้ผมเลยนะ เดือนละ 6,000 กว่า พอมีรัฐบาลใหม่มา เขาก็ว่าลดค่า FT เนาะ ค่า FT ลดลงว่าซั่น ก็เลยได้ลดลงนำแน่ จั่งเดือนนี้ค่าไฟผม ค่าพลังงานไฟฟ้า 4,425 บาท ค่าบริการรายเดือน 24 บาท ค่า FT 0.3972 บาทต่อหน่วย คิดเป็นเงินออกมาแล้ว 417 บาท ภาษีมูลค่าเพิ่ม 340 บาท รวมกันแล้วพี่น้อง รวมเด้อ ค่าพลังงานไฟฟ้า ค่าบริการรายเดือน ค่า FT ภาษีมูลค่าเพิ่ม 5,208 บาทพี่น้อง เดือนเนี้ย เฉลี่ยแล้วค่าไฟมื้อละ 100 กว่าบาท ปกติมันเดือนละ 6,000 กว่า รัฐบาลใหม่เพิ่นก็ลดค่า FT ลงมา ก็จักสิลดฮอดมื้อใดดอกพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ใช้คำว่า เอกชนเขาจะอยู่ไม่รอดว่าซั่น เอาไฟฟ้าเฮาก็นึกว่าไฟหลวง บ่แม่นพี่น้อง คู่มื้อนี้เฮ็ดงานสำบาย การไฟฟ้าก็จริงอยู่ แต่ว่าบ่ได้ไปสร้างโรงงานสร้างนั่นสร้างนี่เอง เป็นลักษณะแบบว่า ซื้อไฟจากบริษัทเอกชนมาขายให้ประชาชนพี่น้อง ซื้อมาแพงก็ขายแพง ก็บริการพวกเขาก็แพง แต่อีตนซาดพี่น้อง จั่งผมเนี่ย จากที่ว่าบ้านธรรมดา พอทุบเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ออกมาเป็นขายของปุ๊บ เขาเจ้าก็มาเปลี่ยนลักษณะของไฟของเขาเป็น SME ธุรกิจขนาดย่อม ค่าไฟก็อีกเรทหนึ่งต่างจากบ้าน แล้วก็น้ำก็คือกัน SME ธุรกิจขนาดย่อม น้ำก็แพงพี่น้อง ขยะก็แพงกว่าครัวเรือนที่อยู่อาศัย อบต. เพิ่นเก็บขยะของผมเนี่ย เดือนละ 60 บาท เดือนละ 60 บาท เพิ่นบอกว่าเป็นร้านค้า เป็นธุรกิจ ค่าน้ำก็เป็นธุรกิจ ค่าไฟก็เป็นธุรกิจ แล้วพอดีตอนที่ผมซื้อจากเจ้าของเก่านะ ผมบ่ทันได้ไปโอนมิเตอร์น้ำ บัดนี้พอผมบอกว่า เออ มาอยู่มาหลายปีแล้ว ลองไปโอนเบิ่งนะ ไปปุ๊บก็ได้เสียเงินค่าประกันหม้อ ประกันมิเตอร์พี่น้อง 500 กว่าบาท เพิ่นใช้คำว่าเป็นธุรกิจ SME ถ้าเป็นที่อยู่อาศัยเฉยๆ ไม่ได้เสีย เสีย 500 กว่าพี่น้อง ค่าประกัน แล้วเงินประกันเนี่ยผมจะได้คืนเมื่อไหร่ การประปาเพิ่นก็ตอบว่าจะได้คืนเมื่อเลิกขายของ เลิกเป็นธุรกิจ SME กลับไปเป็นแบบครัวเรือนอาศัยธรรมดา จั่งสิคืนเงินประกันให้ซั่น เออ ก็อีกล้าเนาะ บัดนี้มิเตอร์ไฟก็คือกัน มิเตอร์ไฟก็ผมก็ไปเซิร์ฟมาแล้ว ได้เสียค่าประกันคือกันพี่น้อง ถ้าเป็นธุรกิจนี่ได้เสียเบิด บัดนี้พี่น้องคิดเบิ่งเนาะ จั่งค่าไฟนะ ค่าบริการรายเดือนเนี่ย เว้าง่ายๆ กินฟรีเฮานะพี่น้อง ปล่อยไฟมาให้เฮาใช้ เฮาเสียค่าไฟแล้วก็ค่าบริการรายเดือน บริการรายเดือน จักบริการหยัง ก็บ่เห็นว่าเฮ็ดหยังให้เฮา เออ ทั่วประเทศน่ะเป็นเงินเท่าใดพี่น้องคิดเบิ่งดอก จะแม่นเขาเจ้าสนุกเอา ค่า FT เท่านั้นเท่านี้บาทต่อหน่วยของผมในเดือนนี้ 417 บาท แต่เมื่อกี้ตอนที่ว่ารัฐบาลเก่าอยู่นะ ค่า FT นี่ผมจำได้ของผมนะ ประมาณ 1,200 อันนี้ลดลงมาเหลือ ลดลงมาหลาย แต่ว่าก็เสียดายพี่น้อง อยู่ดีๆ ก็เสียเงินฟรี มันบ่แม่นว่าเฮาใช้ไฟก็ได้จ่ายแต่ค่าไฟ จ่ายติ่งจ่ายต้อยที่เพิ่นบวกเข้ามาแล้ว แต่เพิ่นสิคิดค่าบริการรายเดือน ค่า FT ภาษีมูลค่าเพิ่มพี่น้อง ภาษีมูลค่าเพิ่มประเทศไทยนี่ร้อยละ 7 บาท ใช้ไปเป็นเงิน 100 บวกเพิ่ม 7 บาท โอ้ย สมชื่อพี่น้อง ภาษีมูลค่าเพิ่ม เพิ่มอีหลี เจ้าใช้หลายเท่าใดแฮ่งเก็บนำเฮาหลาย เจ้าใช้เป็นเงิน 1,000 70 บาท เจ้าใช้เป็นเงิน 10,000 700 เจ้าใช้เป็นเงิน 100,000 เท่าไหร่ล่ะ 7,000 พี่น้อง เขาเจ้าเอาอย่างเดียว เอาอย่างเดียว รัฐบาล ผมสิบอกให้เด้อ นั่นล่ะ การเลือกตั้ง การเลือกพรรคการเมือง การเลือกนั่นน่ะ มีผลต่อชีวิตเฮาพี่น้อง สิถูกสิแพงนะ คณะรัฐมนตรี แล้วก็กระทรวงพลังงานหรือว่าเนี่ย เว้าง่ายๆ รัฐบาลน่ะ เป็นผู้กำหนด เป็นผู้คุยกับการไฟฟ้านั่นล่ะ สิเอาเท่าใด อิหยังเท่าใด เฮ็ดจั่งใดจั่งสิการไฟฟ้าสิมีกำไร เก็บเงินส่งรัฐ เฮ็ดจั่งใดประชาชนสิบ่เดือดร้อน มันก็ขึ้นอยู่กับ สส ที่เฮาเลือกเขาเข้าไปเป็นรัฐบาล เป็นรัฐมนตรีล่ะพี่น้อง ดังนั้นก็ถึงบอกว่าการเมืองมันเกี่ยวข้องกับชีวิตพี่น้อง การเมืองมันเกี่ยวข้องกับเงินในกระเป๋าของพวกเฮา บ่ว่าสิเป็นการเลือกตั้งระดับท้องถิ่น น้อยใหญ่ ทุกอย่างอะพี่น้อง เกี่ยวข้องเฮาเบิด เฮาคนรุ่นเก่า แต่หัวคิดเกี่ยวกับการเมืองเนี่ยผมทันอยู่เด้ ผมทันสมัยอยู่ ก็พยายามเลือกพรรคการเมืองที่เขาเสนอตัวเข้ามาว่า เข้าไปแล้ว บ่ว่าสิเป็นน้ำเป็นไฟ เป็นค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน เฮ็ดจั่งใดเงินเฮาจั่งสิเพิ่มขึ้นในกระเป๋า นั่นล่ะพี่น้อง ให้เลือกเอาพรรคนั่นล่ะ เดี๋ยวมันก็มีเลือกตั้งมาเรื่อยๆ เกี่ยวข้องกับชีวิตพวกเฮาทั้งนั้น ตั้งแต่ผู้ใหญ่บ้านกำนันไปละขึ้นไปพี่น้อง อบต. อบจ. สจ. อิหยังเกี่ยวข้องกับพวกเฮาเบิดพี่น้อง ค้าขายสิร่ำสิรวยหรือสิจอด ก็การเมืองนี่แหละเป็นตัวกำหนดอะ ถ้าการเมืองบ่ปรับค่าแรงขั้นต่ำ การเมืองบ่ปรับสวัสดิการ การเมืองบ่ลดค่าน้ำค่าไฟ ให้ประชาชนได้เสียหน่อยๆ มันก็บ่มีเงินออกมาหมุนเวียนในระบบพี่น้อง ถ้าเขาเจ้าลดภาษีมูลค่าเพิ่มลง ลดค่าน้ำค่าไฟลง โอ้ย ใช้ปานใดก็เสียหน่อยนะ เงินที่เคยเสียค่าไฟแพงๆ เงินที่เคยเสียค่าน้ำแพงๆ เสียค่าภาษีมูลค่าเพิ่มแพงๆ นะ เขาเจ้าก็สิเอามาซื้ออยู่ซื้อกิน มันสิเกิดการหมุนเวียนในระบบ เงินมันก็สิเป็นหมุนขึ้นเป็นร้อยเท่าพันเท่า ประเทศก็สิมีเงินหมุนเวียนหลาย ประชาชนก็มีเงินเต็มกระเป๋า ซื้อหยังกินก็ได้ เพราะว่าน้ำไฟถูกพี่น้อง นั่นละ มันสิผ่านทางใดที่ว่าสิเป็นปากเป็นเสียงแทนเฮาก็คือการเมืองพี่น้อง จำไว้เด้อ ถ้ามีการเลือกตั้งอีก พรรคใดหาเสียงเกี่ยวกับน้ำกับไฟนะ ที่ว่าเขาสิเฮ็ดจั่งซั้นจั่งซี้ เฮ็ดให้เงินเฮาเต็มกระเป๋าเนี่ย เลือกเขาพี่น้อง จั่งซั้นล่ะ ค้าขายไปนำ รู้เรื่องการบ้านการเมืองไปนำพี่น้อง ถ้าบ่ซั้นอยู่บ่ได้พี่น้อง ต้องรู้ จั่งเงินดิจิตอลวอลเล็ตน่ะ ว่าสิแจกเป็นใดพี่น้อง มันบ่คือเก่าเด้ เข้ามาว่าสิแจก บ่อึดแต่หลักเกณฑ์ ทำงานมาจักเดือนแล้ว สิครึ่งปีแล้วพี่น้อง แจกก็ยังแจกบ่ได้ อันหัวละหมื่น อายุ 16 ปีขึ้นไปนะ เบิ่งดู บ่อึดแต่คำเว้า แต่ว่าเงินบ่ออกมาจักเทื่อ ก็เบิ่งไป สังเกตไปพี่น้อง ผู้ใดอันติดตามเรื่องการเมืองก็พอสิเข้าใจอยู่มั้งว่า เงินที่สิเอามาแจก มันโยงใยไปกับกฎหมายหลายอันหลายอย่าง ผู้นั้นก็สิฟ้อง ผู้นี้ก็สิว่าฟ้อง ผู้นี้ก็ว่าผิดหลักการใช้เงินใช้ทองของประเทศ เพราะว่าจั่งซั้นจั่งซี้ บ่อึดแต่สิเว้าไปพี่น้อง นั่นล่ะ จำไว้พี่น้อง เฮ็ดบ่ได้ เฮ็ดบ่ได้ก็บ่เลือก สมัยหน้า เฮาก็อยากได้อยู่เด้ เงินหมื่นเงินหยังเอามาแจกก็ได้ ในครัวเรือนนี่ก็เว้ากัน ตรวจสอบด้วยนะลูก ว่าข่าวเรื่องนี้ไปถึงไหน บอกญาติบอกอะไรเราด้วย เตรียมตัวได้ เผื่อมันเคลื่อนไหวอะไร สรุปแล้วก็มีแต่ข่าว บ่อึดแต่ปัญหา จั่งซั้นล่ะพี่น้อง นั่นล่ะ ผมก็เว้าไปได้กวนผู้อย่างล่ะพี่น้อง เพราะว่าเฮาคนค้าขาย รอเงินจากพวกนี้ จั่งซั้นล่ะเด้อพี่น้อง ก็เว้าไว้นิดๆ หน่อยๆ ค้าขายก็คือว่าล่ะ ของเก่าอย่าให้หาย ของใหม่ซื้อเติมเข้ามา ลูกค้าเก่าก็อย่าให้หาย ลูกค้าใหม่ก็เสาะแสวงหาไปเรื่อย ว่าเพิ่นอยากได้หยัง บ้านเมืองเป็นจั่งใดก็เบิ่ง เพื่อความสะดวกปลอดภัย เป็นตาลงทุนบ่ เป็นตาถอยบ่ นั่นล่ะพี่น้อง สังเกตเบิ่งให้ดี กับสิ่งแวดล้อมรอบข้าง บ่ว่าสิเป็นสภาพดินฟ้าอากาศ หรือว่าผู้คน เบิ่งดีๆ พี่น้อง เฮาเป็นพ่อค้าอย่าซื่อบื้อ เบิ่ง <laughs> ให้รู้ทุกอันทุกอย่างล่ะ มื้อนี้เว้าบ่มีหลักมีเกณฑ์ แต่ว่าสิเน้นเรื่องค่าน้ำค่าไฟ ภาษีเป็นไงล่ะพี่น้อง มกรา กุมภา มีนา ผ่านมาแล้ว พากันไปเสียภาษีไป บ่ว่าจะเป็นภาษีเงินได้ ภาษีป้าย ผมไปเสียมาแล้ว ภาษีป้ายไปเสียมาแล้ว แต่ว่าภาษีเงินได้น่ะ รายได้ผมบ่ทันถึงเกณฑ์มั้ง เขาเจ้าบ่ถาม บ่ถามผมก็บ่นั่น ใบขายเหล้า ขายยาสูบ ไปต่อไป อย่าลืมนะพี่น้อง โอ้ มีหน่วยซุ่มตรวจออกมา มาตรวจมาหา มาเข้าร้านพี่น้อง มีสายมีหยังมาล่อซื้อล่อขายแบงค์ล่อขายขวดน้อยขวดกั๊ก อย่าไปหลงคารมพี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิถืก ป้ายโฆษณาพวกเหล้าพวกยาก็อย่าไปขึ้น ขึ้นนี่ โอ้ เขาเจ้าปรับหนักพี่น้อง 50,000 กว่าบาท นั่นล่ะ ผมเอาลงเบิดคู่มื้อเนี่ย ผมบ่ขึ้น พวกกันร้านเหล้าร้านเบียร์แจกมา ผมก็บ่กล้าแขวน แขวนผมก็แขวนบ่โดน ผมปลดออกเลย ผมย้านพี่น้อง เพราะว่าผมเบิ่งในข่าวอยู่เรื่อย เฮาเป็นพ่อค้า ระวังโตให้ดีพี่น้อง มีหลายหลายอย่างที่มาหาเฮา แล้วก็การทำมาหากินก็ตั้งใจเด้อพี่น้อง มี 5 มี 10 ก็เก็บ เก็บให้ได้คู่บาทคู่เบี้ย หนี้สินน่ะมีคู่คน ผมมาถืกมากวนคู่อย่างพี่น้อง เฮ้ย ม่วนหลายพี่น้อง อายุหลายเท่าใดแฮ่ง โอ้ย แฮ่งเฒ่า แฮ่งเฒ่าแฮ่งมัน บ่มันบ่ได้ กู้เขามาหลายพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็เลยมาเว้ากับพี่กับน้อง คิดฮอดคิดถึงคู่ผู้คู่คน เว้า บ่ได้เน้นเรื่องใดเรื่องหนึ่งดอก เว้าทั่วไปพี่น้อง คิดฮอดกันแหน่เด้อ คันมันมีประโยชน์ก็นำไปใช้ คันบ่มีประโยชน์ก็ฟังม่วนซื่อๆ ล่ะพี่น้อง เพราะว่าก็เมื่อยก็ล้า สิเว้าสิจาก็เว้าไปคอแห้งไปพี่น้องเอ้ย ปีนี้ก็ 57 แล้ว เบิ่งสภาพคน 57 อะพี่น้อง นั่นล่ะ ปีนี้ผมลดน้ำหนักเด้พี่น้อง ตั้งแต่กี้น้ำหนักผม 73 กิโล มันเกินมาตรฐานตลอด ตอนนี้เหลือ 62 พี่น้อง ลดลงมา 10 กว่ากิโลก็อยู่ในเกณฑ์แล้วพี่น้อง ผมใช้วิธีแบบว่ากินแป้งหน่อยพี่น้อง ผมซื้อแกงมาถุงหนึ่ง เอาข้าวลงไปก็ข้าว 2 ช้อนพี่น้อง เอาข้าวเจ้าเฮานี่นะ 2 ช้อน ก็กินไป ย่ำโดนๆ ทำเป็นเว้าเป็นคุยไปแหน่ ให้ลืม หิวปานใดแซ่บปานใดก็ข้าว 2 ช้อนพี่น้อง ข้าว 2 ช้อน แกงถุงหนึ่ง ขนมคำหนึ่งพี่น้อง นั่นล่ะ ปรากฏว่าจ่อยลงพี่น้อง โอ้ จ่อยจนคนว่าเจ้าป่วยบ่ เจ้าคือจ่อยหลายแท้ บ่ได้ป่วย อ้ายลดน้ำหนัก สรุปแล้วข้าว 5 บาทก้อนเดียวนะ กินได้สามคาบแล้วพี่น้อง เช้า 2 ช้อน เที่ยง 2 ช้อน แลง 2 ช้อน กินพี่น้อง แต่กินหน่อย พอเฮากินหน่อยปุ๊บ ร่างกายมันก็สิดึงไอ้ส่วนเกินที่มันสะสมไว้ออกมา พุงเพิงนี่ยุบเบิดพี่น้อง บ่เคยเห็นขี้ส่วงเจ้าของก็เห็น จั่งแขนนะ บ่เคยเห็นเส้นเลือดก็เห็น หลังมือนะพี่น้อง โอ้ย จั่งใดเห็นฮอดเส้นเลือด ตั้งกี้มืออวบมืออูม เดี๋ยวนี้โอ้ย เป็นมือแบบแห้งๆ เห็นเส้นเลือดเห็นหยังง่ายพี่น้อง ไปหาหมดหาหมอก็ง่าย เจาะเลือดเจาะหยังก็ง่าย ตั้งกี้นี่หมอตีแปะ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  เส้นบ่ขึ้นจักเทื่อ โอ้ย เดี๋ยวก็แขนซ้าย เดี๋ยวก็แขนขวา พี่น้อง ตีแปะแปะแปะ อันบ่ขึ้น เดี๋ยวนี้ โอ้ แนมเห็นเลยพี่น้อง หมอคลำเบิ่ง ก้อนสำลีปาดจวดจวด 2 บาท เหลี่ยมม่องขึ้นมา หมอแทงเลือดพุ่งปี๊ดเลยเดี๋ยวนี้ โอ้ สำบายพี่น้อง สำบาย สำบายเนื้อสำบายโต ย่างไปย่างมาก็คล่อง ตั้งกี้เนี่ยกางเกงเอว 36 เดี๋ยวนี้ 34 33 นุ่งได้สบาย ดากก็น้อยๆ ตั้งแต่กี้ย่างไปบ่แม่นหยัง ดากต้นเต้นต้นเต้น เอ้ย เป็นผู้ชายดากใหญ่ เดี๋ยวนี้ดากแห้งคอหล่อพี่น้องเอ้ย ก้นแห้งก้นเหี่ยว หน้าตาก็จั่งซี้ล่ะพี่น้อง กินข้าวมื้อละ 6 ช้อน กินแกง พยายามกินแกงมื้อละถุง หรือว่า 2 ถุง พยายามกินจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ต่อคาบต่อมื้อ ปรากฏว่าได้ เดี๋ยวนี้ก็ชินแล้วพี่น้อง ชินกับกินหน่อย กินหลายบ่ได้ กินหลายจุกเลยคุมื้อน่ะ กินคำสองคำ แซ่บปานใดก็ซ่าง ลุกออกเลย อาศัยว่ากินน้ำหลายๆ โอ้ ปรากฏว่าอยู่ได้พี่น้อง ดีใจหลาย ขึ้นตาชั่งยามใดก็ได้ จั่งซั้นล่ะ มาเว้า พ่อแม่พี่น้องสิเอาไปปฏิบัติก็เอา ก็ผมเฮ็ดได้มาแล้วพี่น้อง ผมเฮ็ดมานี่ก็สิถึงปีแล้วพี่น้อง เฉลี่ยแล้วลงแบบนิ่มๆ ลงแบบเดือนละกิโลอยู่ <laughs> เดือนละกิโล ผมตั้งใจว่าสิให้มันได้จาก 60 พี่น้อง 60 จาก 73 เหลือ 60 ลง 13 กิโลอะพี่น้อง บ่เป็นหยัง บ่เมื่อยบ่ล้าบ่หยัง มีแต่จ่อยแต่หยังซื่อๆ บ่เมื่อยบ่ล้าบ่หยัง เฮ็ดงานหนัก ขนแก๊สขนหยังได้มาลึงปึ้งปังอยู่คือเก่า เหี่ยแฮงก็บ่ถดถอยพี่น้อง ลุกขึ้นบ่มีวินมีหยัง โอ้ สำบาย จั่งซั้นล่ะพี่น้อง มื้อนี้คิดฮอดคิดถึงก็เลยมาเว้ากับพี่กับน้อง เว้าไปเรื่อยเปื่อย ตกใจนำค่าไฟพี่น้อง โอ้ คักหลาย แพง บัดนี้ฮ้อนก็ฮ้อนหลาย บ่เปิดแอร์ก็อยู่บ่ได้พี่น้อง ลูกโตหนึ่ง พ่อโตหนึ่ง ของกินของใช้ที่เฮาซื้อมาขายอีก ต้องเปิดแอร์ตลอด จั่งซั้นล่ะ ค่าไฟมันก็แพง พี่น้องมีวิธีประหยัดแบบใดก็ใช้ไปเด้อ โซลาร์เซลล์เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวนี้เห็นคนเริ่มติดหลาย ผู้เขาเจ้าติดเขาเจ้าบอกว่าแผงละ 3,500 พี่ ท่าน บ้านพี่ก็ประมาณ 10 แผง 30,000 กว่าบาท ถ้าอยากจะติดตั้งก็มาเลยว่าซั่น ก็คิดอยู่พี่น้อง แล้วค่าไฟลดบ่ ลดพี่ จากเมื่อก่อนผมเสียเป็นพัน เดี๋ยวนี้ผมเสียหลักร้อย ท่าน ป๊าด มาเว้าให้ดีใจเด้ มาเว้าให้อยากเด้ ก็เลยเบิ่งไว้เป็นแนวทางอยู่พี่น้อง ดีขึ้นมีทุนจักหน่อย เดี๋ยวสิจัดไป จัดไปแล้วเฮ็ดได้จั่งใด เดี๋ยวสิมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟัง จั่งซั้นล่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็ส่ำนี้ล่ะเด้อพี่น้องเด้อ คิดฮอดคิดถึงจั่งมาฮอด แล้วก็ถ้ามีประโยชน์ก็นำไปใช้ บ่มีประโยชน์ก็ปัดถิ่มไปเลย ขอบคุณหลายๆ ที่เบิ่ง เบิ่งโฆษณาให้ผมแหน่เด้อพี่น้อง เบิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมแหน่ พบพ้อหยังผมก็สิมาเว้ากับพี่กับน้องนั่นล่ะ โดนหลายลางเทื่อก็ โอ้ สิเว้าก็ลืมนั่นลืมนี่ มื้อนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ กดไลค์กดแชร์ให้ผมแหน่เด้อพี่น้อง บ่มักก็ผ่านไป ขอบคุณหลายๆ ที่เบิ่งโฆษณาให้ผมให้จบแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ผมก็บ่ทันได้ผ่านเกณฑ์ดอก YouTube อะ ขาดอยู่นิดหน่อย ซอยผมแหน่ ขอบคุณหลายๆ ครับที่ติดตาม สวัสดีครับ โชคดีครับ สวัสดีครับ